กินเบียร์ทุกวันตาเหลืองมากเกี่ยวกันไหมคะ ก็ตอบว่าเกี่ยวกันนะครับ จะเข้าใจประเด็นนี้ต้องเข้าใจของตาเหลืองก่อน ตาเหลืองเนี่ยเกิดจากค่าบิลิรูบินในร่างกายมันเกินนะครับ เรียกว่า hyperbilirubinemia นะครับ ซึ่งบิลิรูบินเกิดจากอะไรนะครับ ต้องเข้าใจประเด็นการเกิดบิลิรูบินก่อน ตัวเม็ดเลือดแดงเรานะครับ เวลาสลายในร่างกายเนี่ยก็จะเกิดฮีโมโกลบินออกมา ฮีโมโกลบินจะถูกเปลี่ยนในร่างกายให้กลายเป็นฮีม ฮีมของร่างกายถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นบิลิรูบินนี่แหละนะครับ และตัวบิลิรูบินเนี่ยก็ไปที่ตับเพื่อกำจัดออกมาทางน้ำดี ออกมาในอุจจาระของเราทำให้อุจจาระเรามีสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล นะครับ การกินเหล้าเนี่ยทำให้ตับพัง มันก็เลยเกิดบิลิรูบินคั่งในเลือดนั่นแหละ เพราะมันกำจัดไม่ได้ มันทำให้ตับพังได้ยังไงนะครับ ต้องเข้าใจว่ากินเหล้าเข้าไปในช่วงแรกทำให้ เซลล์ตับเกิดการอักเสบ ก็เรียกว่าเกิดตับอักเสบขึ้นมานะครับ กินไปเยอะๆเป็นนานๆเนี่ยก็เริ่มมีไขมันเกาะตับ มีไขมันเกาะตับต่อไปก็จะกลายเป็นพังผืดในตับ พังผืดในตับถ้ามันเป็นเยอะๆก็จะเกิดเรียกว่าโรคตับแข็งขึ้นมา การเป็นโรคตับแข็งนี่แหละทำให้เซลล์ของตับเราเนี่ยทำงานได้ไม่เหมือนเดิม มันก็ไม่สามารถกำจัดบิลิรูบินได้ ก็เลยเริ่มมีอาการตาเหลืองขึ้นมานะครับ ตามตำราที่เคยเรียนนะฮะ ตาเหลืองเนี่ยมักจะเกิดขึ้นโดยบิลิรูบินเนี่ยจะเกินประมาณ 3 ขึ้นไป ก็จะเริ่มมีอาการตาเหลืองนะครับ ถามว่าถ้าใครมีการตาเหลืองเนี่ยต้องทำยังไงนะ ต้องรีบพบแพทย์นะครับ เพราะว่ามันมักจะเกิดจากสาเหตุโรคตับแข็งนี่แหละ เวลาเป็นโรคตับแข็งเป็นโรคที่อันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ เพราะว่า อาจจะเคยเห็นตามข่าวหรือตามโรงพยาบาลก็ได้ ถ้าไปใช้ทุนก็จะเห็นบ่อยก็คือว่ามันเกิดอาการอาเจียนเป็นเลือดและอาเจียนไม่หยุดนะครับ เพราะว่ามันมีเส้นเลือดโป่งพองในหลอดอาหาร พอเลือดออกปั๊บมันอาเจียนแล้วมันก็อาเจียนไม่หยุดแล้วก็เสียเลือดมากจนเสียชีวิตได้ หรืออาการตับแข็งเนี่ยมันก็มีอาการคล้ายๆท้องโตได้ มีน้ำในท้องนะครับ พอมีน้ำในท้องเนี่ยมันก็มีโอกาสการติดเชื้อเข้ากระแสเลือดได้ง่ายขึ้น ก็มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้ นะครับ ก็ใดๆก็ตามโรคตับแข็งเนี่ยป้องกันได้โดยลดความเสี่ยง ที่จะเป็นพวกตับแข็งนะครับ ตั้งแต่เรื่องการกินแอลกอฮอล์นะไวรัสตับอักเสบ BC ก็ควรจะต้องตรวจนะครับในบางคน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมไขมันนะครับ เรื่องของน้ำหนักตัวก็จะทำให้เป็นตับแข็งได้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับ